ที่รักหาวิธีเร็วเข้า
ทุกคน
รถ
รถ
นั่นไง
นี่นะเหรอรถ7ที่นั่งน่ะแกเห็นชีวิตคนเป็นเรื่องล้อเล่นหรือไง
นี่ อย่าขวาง
เป็นไรไหม
หยุดทะเลาะกันสักที
ทะเลาะกันได้แล้ว
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
ปล่อย
หยุดทะเลาะกันนะ
ใส่หัวไป
อย่าทะเลาะกันสิ
หยุดทะเลาะกันสักทีนะ
นี่ ปล่อยมือสิ
นี่
หลิวเฉา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยังดื้อดื้อ ดื้อ ดื้อ
ถอย นี่
ปล่อย
หลีเมืองหน้าปล่อย
ปล่อย บอกให้
ทะเลาะกันสักทีนี่ไม่ใช่เวลาไหมยังจะตีกันอีก
ที่รักช่วยผมเร็วคุณชอบบ้านอยู่ทะเลของผมไม่ใช่เหรอผมจะยกให้คุณเลยช่วยผมหน่อย ยกให้หมดเลย
ไม่เป็นไรนะคะ
โอ้โหตัวเบ้อเลย
ที่รักหาวิธีเร็วเข้า
นี่นะวิธี
วิ่งวิ่ง
เร็วเข้า
วิ่งแล้ว
ดึงไม่ออกนะ
เร็ว
เร็วเข้า
เร็วเข้า
เร็วเร็ว
หนี
เร็วเข้า
วิ่งแล้ว
อย่าเพิ่งล้มสิ
ลุกขึ้นนะหลิวเชาลุก
ขาฉันไม่รู้สึกแล้ว
อ๋อแล้วอ่ะ
ลูกสอง ลูกสอง
เฉาเหรอพาพวกเธอไปก่อนฉันจะล่อมันเอง
ลูกกลับมานะลูกสองลูกไปแค่รปภมีหน้าที่เฝ้าประตูนะอย่าทำเกินตัวเดี๋ยวก็ตายหรอกลูกสอง
เฉาเหรอ ชาตินี้ลุงคงทำอะไรไม่ได้เลย ให้ลุงทำเรื่องดีๆบ้างเถอะลุงจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ลุงจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหมือนกัน <laughs>